หาวิธีฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า กันนะคะ การพึ่งพาตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งทางออกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่สามารถช่วยได้ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ท่านผู้ว่าส่งมอบศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบตำบลสันผีเสื้อ เดินตามรอยเท้าพ่อนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มอบให้ชุมชนตำบลสันผีเสื้อค่ะ โครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนตำบลสันผีเสื้อ เดินตามรอยเท้าพ่ออำเภอเมืองเชียงใหม่ ถูกส่งมอบเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มอบให้เทศบาลตำบลสันผีเสื้อค่ะ โดยมีนายลักษณ์บุญชละนายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อเป็นผู้รับมอบนะคะสำหรับโครงการศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ก็จัดทำขึ้นมาภายใต้งบประมาณพัฒนาจังหวัดโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่และเทศบาลตำบลสันผีเสื้อขับเคลื่อนโครงการเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบช่วยเหลือประชาชนโดยจ้างแรงงาน ผู้ว่างงานในชุมชนก็สามารถมีงานทำได้นะคะเข้ามาประกอบกิจกรรมด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีการปลูกพืชผักการเพาะต้นอ่อนทานตะวันเลี้ยงกบเลี้ยงปลาปลูกไม้ผลแล้วก็เพาะเห็ดนะคะหลากหลายกิจกรรมเลยที่สามารถช่วยได้ค่ะ
แล้วแต่ละกิจกรรมนะครับก่อเกิดรายได้ในทุกวันด้วยครับ ทำให้สามารถดำรงชีวิตผ่านวิกฤตดังกล่าวได้อีกทั้งผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้การฝึกอาชีพเกษตรกรรม โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตในพื้นที่โดยชุมชนเพื่อชุมชนก่อเกิดเป็นศูนย์ต้นแบบให้คนในชุมชนหรืออำเภอใกล้เคียงหรือแม้กระทั่งเยาวชนผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้ต่อยอดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ